แพมพระรำพัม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 สะบัดซะลูกคอหายไปเลย <laughs> กลับมาเจออีกครั้งนะครับกับที่สุดของสมาร์ทโฟนประจำปี 2024 นะคุณผู้ชม กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผู้ชมเรียกร้องนะฮะหนึ่งคนถ้วน <laughs> ก็เราทำมาตั้งแต่ปี 2022 23 และ 24 นะครับ 10 อันดับที่สุดของสมาร์ทโฟนนะครับประจำปี 2024 นี้นะครับมาลองดูนะว่าในแต่ละหัวข้อในแต่ละแขนงของการใช้งานเนี่ยนะครับมีรุ่นไหนบ้างที่เข้ารอบและตรงใจคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่านะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับลองคอมเมนต์ตามดูกันนะว่าเพื่อนๆให้รุ่นไหนบ้างเป็นที่สุดของแต่ละคนนะครับทีนี้ผมจะเปิดมาด้วยหัวข้อแรกนะครับใครคือที่สุดของสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปดีที่สุดของปี 2024 นี้ตาม GU ZAP Award ของเรา ส่วนตัวผมนะเข้ารอบกันมาทั้งหมดเนี่ย3รุ่นด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็จะเป็นตัว Xiaomi 14 Ultra นะครับบอกกันเลยว่าตอนที่ผมไปใช้งานมาเนี่ยโอ้ประทับใจมาก เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย iPhone 16 Pro Max ยังไม่ออกนะครับแล้วก็เรือธงตัวอื่นที่แบบกล้องจี๊ดๆอย่าง Oppo อย่าง vivo เนี่ยเขายังไม่เปิดตัวกัน Xiaomi 14 Ultra ครับกล้อง tele กล้องหลักกล้อง Ultra Wide รวมถึงกล้องหน้า ทุกเลนส์คือแบบว้าวมาก คือความรู้สึกของผมตอนที่ผมได้ลองเล่น Xiaomi 14 Ultra เนี่ยนะครับผมไม่ได้คาดหวังว่ากล้องเขาจะโหดขนาดนี้ โดยเฉพาะยิ่งครับเลนส์ tele ของเขาที่ถ่ายมาแล้วได้ Depth of Field แบบกล้องใหญ่จริงๆ ก็เลยติดเข้ามาในรอบสุดท้ายนะครับ1ใน 3 สุดท้ายแต่ก็ไม่ใช่ที่สุด ส่วนผู้ท้าชิงอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เปิดตัวมาในช่วงนี้แล้วก็น่าสนใจเหมือนกันในเรื่องของการถ่ายภาพคือ Oppo Find X8 Pro เข้ารอบมาในรอบสุดท้ายแล้วก็เป็นอันดับ 2 เพราะว่าเรื่องของการที่เขาให้เลนส์ periscope มา 2 ตัว เลนส์หลัก เลนส์ ultra wide เลนส์ tele รวมถึงกล้องหน้า ทุกเลนส์คือเรียกได้ว่าที่สุดแล้วเท่าที่สมาร์ทโฟนแบรนด์ Oppo จะมีให้ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เป็นกล้องของสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าได้ feeling ของกล้อง medium format กล้อง pro จริง ๆ นะครับ แต่ผู้ชนะในปีนี้ครับ มันนอนมาเลยจริง ๆ จับมาแล้วเนี่ยภาพนิ่งคือไม่มีใครเถียงกันเอางี้ว่าในออฟฟิศของ guzap เองก็ไม่มีใครเถียงว่านี่คือสมาร์ทโฟนที่ดีที่สุดในการถ่ายภาพนิ่ง vivo X 200 Pro คือผู้ชนะใน award นี้นะครับก็เมื่อ vivo X 200 Pro คือมันบ้าบอไปเลยครับ มันหลุดออกไปเลยคือทั้งการถ่ายคน ทั้งการถ่ายวิวทิวทัศน์ ทั้งใช้เลนส์หลัก เลนส์ ultra wide เลนส์ tele หรือจะเป็นแบบ tele macro ซึ่งหลาย ๆ แบรนด์ไม่มีมาให้กันเนี่ยนะครับ vivo X 200 Pro ให้มาครบและใช้งานได้ดีนะครับ ไม้ตายของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว bokeh เลนส์ ZEISS ซึ่งให้ character ใกล้เคียงกับเลนส์ ZEISS จริง ๆ มาก ๆ และยิ่งบ้าไปกว่านั้นคือมีเพจหนึ่งก็คือพี่แก้ว Mobile Photographer เอาไปเทียบกับเลนส์ ZEISS จริง ๆ มานะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือเหมือนกันเป๊ะ เลนส์ ZEISS ตัวเดียวนะ เฉพาะเลนส์เนี่ย50,000 up แต่สมาร์ทโฟนที่เราซื้อมาเนี่ยราคาแค่ 3-4 หมื่น และคุณได้เซตเลนส์ ZEISS เนี่ยเป็น 10 เซตเลย ทุกอย่าง vivo X 200 Pro ใส่มาให้คุณครบจนได้รางวัล GU ZAP Award ในด้าน Best of Smartphone ในการถ่ายภาพนิ่ง นั่นเองนะครับผม หัวข้อถัดไปนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันคือที่สุดของสมาร์ทโฟนในการถ่ายวิดีโอ ที่เข้ารอบมาเนี่ยนะครับทั้งหมด 3 ตัวเหมือนกันนะครับก็จะมี Samsung Galaxy S24 Ultra ต้องบอกก่อนนะครับว่า Samsung Galaxy S24 Ultra เนี่ยไม่ได้มีทั้ง 4K 120 การถ่ายไฟล์ Log แต่ Galaxy S24 Ultra มีโหมดพ่วงกับมีโหมด Pro Video ซึ่งใช้งานง่ายมาก ๆ และโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมได้ใช้โหมด Pro Video ของ Samsung ในการทำคอนเทนต์บ่อยมาก ๆ 4K 60 4K 30 หรือจะเป็นโหมด Portrait 4K อะไรเงี้ยครับ Samsung ก็ยังเป็น Samsung ครับ ยังเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่ถ่ายวิดีโอดีเป็นอันดับต้น ๆ อยู่จนเข้ารอบ 1 ใน 3 ของเรานะครับ แต่ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับ vivo X 200 Pro ในการถ่ายวิดีโอนะครับ เข้ารอบมาเนี่ยเพราะว่าตัวของ vivo X 200 Pro สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 120 ได้แบบจริง ๆ ทุกเลนส์และทุกเลนส์สามารถถ่าย Log 10 บิตได้ จนเบียดเบียดกับที่ 1 เลย คือมีความใกล้เคียงกับกล้องโปรมากยิ่งขึ้น ปีนี้ vivo X 200 Pro ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าเป็นกล้องมือถือที่สามารถทดแทนกล้องใหญ่ได้ในหลาย ๆ งาน โดยเฉพาะยิ่งคนที่ชอบถ่ายไฟล์ Log ในสมาร์ทโฟน 4K 60 แบบ Log ทุกเลนส์และในขณะที่ถ่ายอยู่นั้น สามารถสลับเลนส์ได้ด้วย คือแบบบ้าบอคอระฆังข้างฝามาก นั่นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้ vivo X 200 Pro นั้นเนี่ยนะครับได้เข้ารอบสุดท้ายของเรานะครับ แต่ที่ 1 ยังไงก็ต้องเป็นคนคนนี้ครับ iPhone 16 Pro Max ได้เป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนถ่ายวิดีโอดีสุดของ GU ZAP Award ตบมือ ก็จริงๆ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ในสาย production นะครับก็คงไม่มีคำโต้แย้งอื่นๆแล้วนะครับ เรื่องของการที่แบบโอเค frame rate ดี bitrate ดี การเก็บเสียงดีแอปพลิเคชัน Third Party เข้ามา support รวมถึงอุปกรณ์เสริมในการทำงานระดับ production หรือว่าถ่ายวิดีโอแบบเอาจริงเอาจังเลยนะ ต้องเป็น iPhone จริง ๆ นะครับ แล้วก็ปีนี้มันจะดียิ่งกว่าเดิมคือเขามีตัวปุ่ม Camera Control นะครับที่ใช้ในการ zoom in zoom out หรือเปลี่ยนฟิลเตอร์หรืออะไรก็ตามแต่แต่อย่างน้อยสุดอะครับมันทำให้การใช้งานกล้องของ iPhone ซึ่งมันดีมาก ๆ อยู่แล้วในการถ่ายวิดีโอเนี่ยครับดีขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับ พร้อมกันนั้นครับ ปีนี้เขาได้ 4K 120 เข้ามาเสริมทับนะครับ iPhone 16 Pro Max ก็เลยกลายเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนในการถ่ายวิดีโอในปี 2024 นี้ไปนะครับผม ถัดไปนะครับก็จะเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนที่บางและเบามากๆนะครับ ซึ่งที่เข้ารอบมาจะไม่ใช่ mid range เป็นมือถือเรือธงเข้ารอบมาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมนะ การบางเบาในปีนี้ผมบอกก่อนนิดนึงนะว่าจะไม่เหมือนกับปีที่แล้วคือเอาความหนามาวัดกันผมจะเอาความสามารถของเขาเมื่อเทียบกับขนาดตัวแล้วเป็นยังไง เข้ารอบมาตัวแรกนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เข้าไทยนะก็คือ vivo X 200 Pro mini ผมได้มีโอกาสไปงานเปิดตัวของ vivo X 200 Pro mini ที่ต่างประเทศนะครับรู้สึกว่าโอ้โหชอบมาก feeling ดีมาก ตัวเล็กบางเบามากๆจนรู้สึกว่าโอ้โห ถ้าคนชอบ vivo และชอบตัวเล็กอ่ะตัวนี้ต้องโดนจริงๆครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนตัวเล็กที่สเปคแรงที่สุดในโลกอีกตัวหนึ่งเลย แต่ก็ยังไม่ได้เป็นที่สุด อีกตัวหนึ่งที่เข้ารอบเหมือนกันแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหตัวนี้แหละคือตัวที่ผมจะให้เป็นที่หนึ่งของปีนี้แต่เกิดปัญหาบางอย่างขึ้นก็คือเรื่องของตัวความร้อนแล้วก็ความจุรุ่นนั้นก็คือ iPhone 16 Pro นะครับโอ้โหแบบน่าเสียดายมาก iPhone 16 Pro เนี่ยผมควรจะให้ที่ 1 ด้วยซ้ำเพราะว่าในความแรงของเขาเนี่ยนะครับไม่มีใครสู้ได้อีกแล้ว ในเรื่องของตัวกล้องเลนส์ซูมซึ่งปีนี้เป็นปีแรกเลยนะครับในรอบหลายปีที่ตัว Pro ได้เซตกล้องแบบเดียวกันเลยกับตัว Pro Max แต่ก็เจอปัญหาครับก็คือเรื่องของตัวความร้อนอย่างที่เล่านะครับคือน้องจะไปถ่ายวิดีโอกลางแจ้งหรือว่าเล่นเกมกลางแจ้งได้แค่ประมาณแบบ 5 นาทีเท่านั้นน้องก็จะตัดไปแล้วซึ่งน่าเสียดายนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือความจุเริ่มต้นแหมมันก็หลายปีแล้วเนาะตัว Pro ที่ให้มาเป็น 128 ยุคนี้เขา 256 กันหมดแล้วอ่ะในตัว Pro ตัวเล็กอะไรเงี้ยเขา256 หมด พี่แกก็ยังอินดี้ฮะให้มาเป็น 128 แต่อย่างอื่นครับ Camera Control หน้าจอ Dimension การจับถือความบางความเบาน้ำหนักรวมถึงฟีเจอร์ หรือว่าการใช้งานอื่นๆเนี่ยนะครับ perfect มากๆสำหรับสมาร์ทโฟนที่เน้นบางเน้นเบานะครับและสุดท้ายคนที่ได้ที่ 1 ไปเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก Oppo Find X8 คือสมาร์ทโฟนที่ได้ Best of Smartphone ตัวเล็กปุ๊กปิ๊กน่ารักบางเบาจากพวกเราไป เพราะเขาเป็นเรือธงครับที่ตัวเล็กแล้วก็ feeling เนี่ยมันเหมือนกับ iPhone 15 มาก ๆ แต่สเปคไส้ในโดยเฉพาะความแรงหน้าจอกล้องใกล้เคียงกับรุ่นพี่อย่าง Find X8 Pro มาก ๆ มากในระดับที่ผมเรียกว่า 90% ได้เลย และไม้ตายของเขาอยู่นี้ครับ Oppo Find X8 ถ้าเราซื้อมือหนึ่งนะในช่วง Pre-order ราคาของเขาเนี่ยนะครับจาก 256 ไปเป็น 512 แล้วก็แรมเนี่ยเท่ากันเลยกับตัวรุ่นพี่ราคา 40,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับเพิ่มตังค์แค่ประมาณ 3,000 บาทเอง ต่างกันแค่อย่างเดียวครับ ที่ Oppo Find X8 ไม่มีคือ Tele 6x แต่เขายังมี Tele ที่เป็น Periscope อยู่นะ หรือจะเป็นแบบความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลที่เป็น USB 2.0 รุ่นพี่เป็น 3.2 แค่นั้น อย่างอื่นผมส่วนตัวผมคือแบบ perfect แล้ว ผมรู้สึกว่านะ ถ้าแบบเทียบกัน 2 ตัวนี้ความน่าซื้อ 3 ตัวนี้ Oppo Find X8 เป็นตัวที่น่าซื้อที่สุดก็เลยได้รางวัลเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนเน้นบางเบาในปีนี้ไปนะครับผม ถัดไปก็จะเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนเน้นทนทาน เข้ารอบมาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นเช่นเคย ตัวแรกที่เข้ารอบมาเลยคือตัวที่เราเพิ่งรีวิวไป Realme C75 เพราะว่าสมาร์ทโฟนที่เน้นทนส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องเป็นเรือธงต้องเป็นมือถือที่เป็นแบบ rugged สมาร์ทโฟนอะไรพวกนี้ จริงๆแล้วควรจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่อันเนี้ยเป็น bug ของโลกเลย เพราะในราคา 5,000 ที่คุณจ่ายไป Realme C75 ได้ Military Standard 810H เป็นแบบเดียวกันเลยกับมือถือที่เน้นทนทานราคาหลักหมื่น ในราคาที่หาร 3 หาร 4 อย่างที่ 2 ครับ นี่คือสมาร์ทโฟนตัวแรกของโลกที่ผ่านมาตรฐานจาก TUV Rheinland ครับ IP rating ก็ไม่ธรรมดา IP68 IP69 ได้หมด และที่มันเข้ารอบมาลึกๆได้เนี่ยเพราะว่าสเปคกับราคามันโหดครับ จอ refresh rate 90 แบตเตอรี่ให้มา 6,000 อุปกรณ์ภายในกล่องครบครันพร้อมใช้งาน และเป็นแบรนด์ Realme ที่เราไว้ใจได้ ก็เลยได้เข้ารอบมาจนเป็นที่ 3 ในการจัดอันดับของพวกเรานะครับ ที่ 2 ก็ไม่ธรรมดานะครับ รุ่นนั้นก็คือ Honor X8C ครับผมตบมือทำไมไม่รู้ยังไม่ถึงที่ 1 นี่หว่า <laughs> แต่เข้ารอบเพราะว่าผมไปดูรีวิวของพี่แพมมาโอ้โหมันแบบสุดจัดอะและก่อนหน้านี้ครับ ตอนที่เรายังอยู่ออฟฟิศเก่าอะพี่แพมเอา Honor X8B ไปทุบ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 กับพวกแตงโม ผลไม้ หิน กระจก คือทุบจนแล้วจนรอดก็ยังไม่พังครับ ดังนั้นพอเป็น X7C เนี่ยครับมันน่าจะยิ่งทนยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ มีการอบเรื่องของตัวกระจกหน้าจอมีการดีไซน์ตัวเครื่องให้มันทนทานยิ่งขึ้น จนหลาย ๆ คนให้การขนานนามว่าถ้าในงบ 10,000 แล้วคุณต้องการสเปคที่แรง แล้วก็ได้เรื่องของตัวทนทานด้วยต้องไป Honor X7C แต่ก็ยังไม่ได้เป็นที่สุดที่สุดของสมาร์ทโฟนที่ทนมาก ๆ แล้วก็ผมจัดอันดับให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยในปีนี้ ไม่ใช่มือถือแท่งๆ เป็นมือถือจอพับ รุ่นนั้นก็คือ Huawei Mate X6 ครับผม ผมต้องบอกก่อนว่า Huawei Mate X6 เนี่ยผมได้เล่นก่อนที่เขาจะเปิดตัวในไทยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทดสอบโหดให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะราคาของเขาแพงมาก แต่ว่าในงานเปิดตัวของ Huawei Mate X6 เนี่ยนะครับเขาได้โชว์ความทนทาน แล้วก็การออกแบบดีไซน์ที่พิเศษยิ่งกว่าสมาร์ทโฟนจอพับตัวไหนในโลกนี้เลยนะครับ อย่างแรกตัวแผ่นคาร์บอนที่เป็นคาร์บอน inner ของเขาอะทนต่อแรงดึงได้มากถึง 150 กิโล ไม่มีสมาร์ทโฟนจอพับตัวไหนกล้าทำอะไรแบบนี้ 2 ตัวบานพับ เขาบอกว่าเขามีการอัปเกรดบานพับเนี่ยนะครับให้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นไม่พอครับ ตัวเฟรม body รอบๆ ของ Huawei Mate X6 เขาบอกว่ามีการทำให้มันแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมมากๆ จนถึงขั้นที่ว่าเทียบกับแบรนด์อื่นที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องของตัวเฟรมเนี่ยนะครับโดนก้อนเหล็กหนักๆทับ หรือว่าโดนดันหรืออะไรก็ตามแต่มาเนี่ยมันจะเกิดอาการงอที่ปลายเลยทันที แต่ Mate X6 ไม่เป็นอะไรครับ ก็เลยได้ Huawei Mate X6 เป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนทนทานในปี 2024 นี้ครับผม ถัดไปครับ เป็นที่สุดของมือถือจอพับตัวเล็กแล้วบ้าง ในปีนี้นั้นเข้ารอบกันมาทั้งหมด 3 รุ่นครับ รุ่นแรกคือ Nubia Flip 5G สาเหตุที่ติด 1 ใน 3 ของมือถือจอพับเนี่ยนะครับ เพราะว่าราคากับสเปคที่เราได้ไปนะครับ คือสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นมือถือจอพับนะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 40,000 50,000 ขึ้นไปนะครับ Nubia Flip 5G ครับ เปิดมา 19,900 ตลาดแตกมาก ตลาดงงว่าแบบ เฮ้ย ไปทำได้ยังไง เอาฮาร์ดแวร์อะไรไปใส่กันนะครับ ก็คือเขาจะใช้ CPU ที่เป็น mid range แล้วก็ข้อดีของเขาเลยนะคือเวลามี flash sale ผมเคยเจอ flash sale ลดสุดเนี่ยประมาณหลักแบบหมื่นกลางๆ ซึ่งหมื่นกลางๆ คุณไม่อาจวาดฝันว่าคุณจะสามารถซื้อมือถือจอพับตัวเล็กได้ แล้วการใช้งานทั่วๆไปครับโซเชียลมีเดียไถฟีด Facebook ถ่ายรูปเล่นเกม ถ้าไม่ได้ใช้งานโหดๆ Nubia N Flip ให้คุณได้ และรองรับ 5G ด้วย นี่คือตัวแรกที่เข้ารอบ อีกตัวหนึ่งที่แบบโอ้โห น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็คือ Xiaomi Mix Flip เป็นมือถือจอพับตัวเล็กที่ผมรู้สึกว่าแบบโหมันน่ารักมากอะแล้วมันไม่ใช่น่ารักแค่แบบแค่ตัวนะเว้ย สเปคความแรงทุกอย่างของ Mix Flip เนี่ยมันแบบที่สุดแล้วจริงๆที่สำคัญเลยคือไอตัวตุ๊กตุ่นที่เป็นสัตว์ประจำตัว มันเป็นแมววิเชียรมาศผมไก่แบงค์เกมจ๋าเนี่ยเพิ่งไปเล่นแมววิเชียรมาศกันมาก่อนหน้าจะถ่ายคลิป 1 วัน ก็คือที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่ละเอียดแล้วแบบโอ้โหมันแบบมันอินอะมันเพิ่งเล่นแมวมาเสร็จแล้วมันกลับมาถ่ายคลิปนึกออกว่ามันแบบอุ้ยมันน่ารักมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยติดใจกับมันมากก็เลยได้มาเป็นที่ 2 ของปีนี้ เพราะว่าที่ 1 นั้นเอาคนลงยากจริงครับ Samsung Galaxy Z Flip 6 ได้ที่ 1 ไปในหมวดหมู่ของสมาร์ทโฟนจอพับตัวเล็กของปีนี้ คือต้องบอกก่อนว่าที่ผมให้ที่ 1 เนี่ยเพราะว่า Flip 6 เป็นตัวต่อยอดมาจาก Flip 5 ซึ่งผมเป็นคนที่ใช้ Flip 4 แล้วก็ Flip 5 อยู่แล้วนะครับ Flip 6 มันคือสิ่งที่คนใช้ Flip 5 อยู่อยากจะได้ อย่างเช่นเรื่องของตัวกล้องที่อัปเกรดขึ้นมาในกล้องหลักนะครับหรือจะเป็นเรื่องของตัวจอด้านหน้าที่ใช้งานได้มากขึ้นในแง่ของการถ่ายวิดีโอแล้วด้วยความที่เป็นแบรนด์ Samsung ครับ UI ในการใช้งาน หรือจะเป็น AI ที่ใช้ในการทำงาน คือมันคือมือถือตัวเล็กที่สุดแล้ว เท่าที่คุณสามารถใช้งาน Samsung Galaxy AI ได้แล้วผมชอบฟีเจอร์หนึ่งมากเลยคือฟีเจอร์ที่เราเปิดตัวน้องเขาอะครึ่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแปลภาษาคุยกัน ผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศบ่อย แล้วก็ได้มีโอกาสใช้ฟีเจอร์นี้บ่อยมากๆนะครับจนรู้สึกว่าถ้าจะเลือกมือถือจอพับตัวเล็กสักตัวหนึ่งไปเที่ยวด้วยเนี่ยผมจะเลือก Z Flip 6 รวมถึง Samsung เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำมือถือจอพับมานาน ความไว้เนื้อเชื่อใจส่วนตัวผมแล้วมันสูงมากๆ และเคสฟิล์มอันนี้คือจุดตายเลยครับผมเป็นคนที่ชอบแบบว่าถ้าเกิดว่าใช้มือถือจอพับตัวเล็กเมื่อไหร่นะผมชอบหาเคสหา accessory มาถมน้องง่ายโคตรๆซื้อได้ที่ร้าน 425 ดีกรีด้วยนะครับหรือจะช็อปซัมซุงก็ได้นะครับแต่ว่ามันคือที่สุดครับของสมาร์ทโฟนจอพับในปีนี้ผมให้ Z Flip 6 คือที่สุดของสมาร์ทโฟนพับจอเล็กในปีนี้ครับผม ถัดไปครับเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนจอพับใหญ่กันบ้างดีกว่า ก็เหมือนเดิมเลยครับ เข้ารอบมาด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่น เข้ารอบรุ่นแรกคือ Samsung Galaxy Z Fold 6 ที่ 3 เพราะอะไรครับ เพราะ 1 Z Fold 6 สามารถที่จะใช้งาน Galaxy AI ในการทำงานให้กับพวกเราได้ดีมาก ๆ ที่สำคัญ Z Fold 6 สามารถใช้งานปากกาที่แนบไว้กับข้างหลังเคสได้ รวมถึง Samsung เป็นแบรนด์ที่สเปคกล้องเนี่ยอาจจะไม่ได้โหดก็จริงนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องงานวิดีโอเนี่ยคุณไว้ใจได้ เรื่องของตัว branding เรื่องของตัว accessory เสริม ตัวผมนะ ถ้าประทับใจ Z Fold 6 ก็คงเป็นเรื่องนี้แหละ ส่วนที่ 2 ครับ คือ Honor Magic V3 ทำไมเขาถึงได้ที่2นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของตัวกล้อง มือถือจอพับที่เป็นตัวใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยต่อให้เป็นตัวราคาแพงๆ ก็จะติดปัญหาเรื่องกล้องที่แบบไม่ได้โหดมากมายนะ แต่ Honor Magic V3 คือมือถือจอพับหนึ่งในไม่กี่ตัวครับที่สามารถที่จะทัดเทียมกับกล้องใหญ่ได้จริง ๆ ก็เลยสู่โอเค ถ้าชอบใช้งานมือถือจอพับและเน้นกล้องด้วย ก็ซื้อตัวนี้ไปใช้งานนะครับหรือจะเป็นเรื่องตัวราคาคุ้มค่ามากครับ 50,000 บาทเอง ตัวนี้ถ้าคุณเอาฟีเจอร์เอาฟังก์ชัน เอาการใช้งานจริงเอากล้อง แล้วก็ราคามารวมกันเนี่ยตัวนี้คือตัวที่คุ้มค่ามากๆอีกตัวหนึ่งเลย แต่ที่หนึ่งเนี่ยที่ต้องให้เนี่ยเพราะว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมานี้ มือถือจอพับใหญ่ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยมันพับได้แค่ 2 ทบ แต่ปีนี้มีตัวหนึ่งครับที่พับ 3 ทบออกมาแล้วขายได้จริง นั่นก็คือ Huawei Mate XT ตบเบอร์ ก็อย่างที่บอกครับว่ามือถือจอพับใหญ่เนี่ยเกณฑ์ของผมในปีนี้นะผมเห็นจอพับ 2 ทบมาเยอะแล้วพอมันมีจอพับ 3 ทบมาเนี่ยเราว้าวกับมันแล้วเราแบบวู้อะไรกันวะเนี่ย Huawei Mate XT ครับทำให้ผมว้าวไปอีกรอบหนึ่งกับมือถือจอพับก็เลยได้คะแนนเยอะมากในแง่ของ innovation นะครับรวมถึงตัวกล้องทุกอย่างมันดูแบบมหัศจรรย์ไปหมดอะถ้าคุณพอจะมีbudget ซื้อได้ เพราะราคาแพงมาก ใช้คำว่าแพงมากได้เลยเพราะว่าเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นที่เมืองจีนก็ 93,000 บาท และถ้าคุณเอาตัวท็อปแบบที่ผมเคยใช้งานจบสูงสุดอยู่ที่ 190,000 บาทในช่วงpeak ๆถ้าเป็นราคาปกติตัวท็อปสุดประมาณ 150,000 บาท ก็ยังแพงกว่าชาวบ้านเขาอยู่ดีอะเผลอๆแพงกว่ามือถือทั่วไปเป็น 10 เท่าด้วยซ้ำอะแต่นั่นคือนวัตกรรมครับแล้วก็ Huawei Mate XT เป็นอะไรที่แบบว้าวมากก็เลยให้ไป มันเหมือนเราได้มือถือ 3 เครื่องในเครื่องเดียวอะพอมัน พับมาแล้วอะครับมันบางมากแทบจะไม่ต่างกับมือถือแท่งๆเลย แล้วแบบมันสุดจริงๆครับก็เลยได้มาเป็นที่ 1 ครับกับ Huawei Mate XT ถัดไปครับเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนที่เน้นเล่นเกมของผมก็เข้ารอบมาทั้งหมด3ตัวแล้วก็เด็ดทุกตัวอันเนี้ยผมกับแบงค์เกมจ๋าเห็นไม่เหมือนกันแบงค์เกมจ๋าเนี่ยเขาจะให้ที่3เนี่ยหรือว่าเครื่องที่2นะเป็น Red Magic 9S Pro สำหรับผมนะให้ที่3เป็น ROG Phone 8 Pro Edition คือที่ผมมาให้ ROG Phone เนี่ยนะครับเพราะว่าผมชอบแบรนด์เขานะครับคือแบรนด์ ROG Phone เป็นแบรนด์ที่ผมชื่นชมแล้วก็ใช้งานมาตั้งแต่เด็กๆนะครับผมก็จะถ้าเป็นไปได้แล้วพอมีเงินผมก็จะซื้อ ROG แล้วก็ปีนี้ ROG Phone 8เนี่ยนะครับปรับปรุงในเรื่องของตัวดีไซน์ให้มันดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมันดู casual ก็ได้ formal ก็ได้มันดูเข้ากับผมในยุคที่ผมโตขึ้นไปแล้วอ่ะคือมันแบบมันเหมือนมันตามเราไปเลยอ่ะก็เลยรู้สึกชอบรวมถึงพัดลมที่เป็นจุดเด่นของเขาเขายังมีมาให้อยู่ Type C บนกับล่างเขายังมีมาให้อยู่โหมดในการเล่นเกมเขายังมีมาให้อยู่และที่สำคัญครับ AUX 3.5 มิลลิเมตรแบบ High Res Audio แบบ Wireless หรือธรรมดาคุณสามารถใช้งานได้เพราะฉะนั้นของเล่นแบรนด์ ROG Phone นะคุณของเล่นเยอะไอตัวจอยสติ๊กแยกเอยต่อจอ Steam เอยหรือจะเป็นแบบเคสจาก Devil Case เอยอะไรพวกนี้ครับมันเป็นอุปกรณ์ที่แบบเอามาช่วยเสริมการเล่นเกมให้มันฟินกว่าเดิมได้มากและถ้าคุณกำลังกลัวว่าแบบเฮ้ยมือถือเล่นเกมเนี่ยนะใช้ไปมันจะร้อนแล้วมันจะ drop performance ลงยี่ห้ออื่นเป็นไงไม่รู้นะแต่ ROG Phone ไม่ใช่ ROG Phone คือจะปล่อยให้มันร้อนระดับแบบ 50 องศาได้โดยที่ไม่รู้สึกกระทบกระเทือนอะไรเลยกับการเล่นเกมแต่ปีนี้ครับอยากจะบอกว่ามือถือที่แบบเน้นเล่นเกมมันออกมันมาเยอะแล้วก็สุดด้วยกันทุกตัวเบอร์ 2 ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากในการเล่นเกมคือ Realme GT 7 Pro ที่ผมให้ Realme GT 7 Pro เนี่ยนะครับเพราะว่า 1 ละแบตอึด 6,500 มิลลิแอมป์ Snapdragon 8 Elite ระบบระบายความร้อนใหม่แล้วก็โหมดในการแทรก frame rate โหมดในการ upscaling รูปภาพจัดเต็มมากตามสไตล์แบรนด์ Realme นะครับด้วยความที่เป็นแบรนด์ Realme ครับเราสามารถหาซื้อได้ง่ายอุปกรณ์เสริมแล้วก็หาซื้อได้เยอะนะครับแล้วก็มันไว้วางใจได้ในระดับหนึ่งว่ามันไม่เป็นไรแน่ๆเพราะมันคือแบรนด์ Realme Fast Charge ก็เยอะการกันฝุ่นก็โหด GT 7 Pro ครับ IP69 ครับกรี๊ดคอแตกกว่าเดิมเนี่ยผมไปงานเปิดตัวกับตากล้องมาที่มาเลเซียมันทนได้แล้วมันเล่นเกมดีด้วยก็รู้สึกโอเคให้ไปเถอะแต่ ปลายปีนี้มันมีตัวบั๊กเปิดตัวมาครับแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วคนที่ได้ที่1ไปในสมาร์ทโฟนเน้นเล่นเกมของปีนี้นะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจาก iQOO 13 5G อ่ะผมบอกก่อนเลยที่ได้ไปนะคือเรื่องของตัวชิปเขาชิปที่เป็น Snapdragon 8 Elite ที่เสถียรแล้วก็แรงมากๆไอความแรงเนี่ยผมบอกเลยว่าพอๆกันเลยกับ Realme GT 7 Pro แต่เขาได้เปรียบในเรื่องของตัวจอที่ไม่ใช่จอโค้งเป็นจอ flat 2K ที่ใหญ่มาก 6.82 นิ้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันพิเศษคือชิป Q2 ของ iQOO 13 ครับ แทรก frame rate ให้คุณได้ ในระดับที่ว่าบางเกมนะ เราเล่นแค่ 60 เขาแทรกให้เป็น 144 ได้เลย มันลื่น มันเสถียร มันร้อนน้อย มันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบโห สมาร์ทโฟนตัวนี้คือแบบเกิดมาเพื่อเล่นเกมจริงว่ะ ที่สำคัญเลยคือราคาครับ ราคาถูกมาก ในเวอร์ชันที่เป็น 256 เนี่ย 3 ต้นๆเอง ถ้าเกิดว่าแบบคุณรอช่วงโค้ดลดซื้อช่วงแบบ pre-order หรือไปเจอหน้าร้านที่แบบว่า ราคาดีๆหน่อยเลยครับผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆในการเล่นเกมระดับนี้นะนี่เรายังไม่รวมถึงศูนย์บริการอีกนะ iQOO คือแบรนด์ลูกของ vivo ถ้าใครที่มีโอกาสใช้ศูนย์บริการของ vivo คุณจะรู้เลยว่าเขาแทบจะอุ้มคุณเข้าเคลมง่ายเคลมไวค่าซ่อมถูกที่สำคัญไม่ค่อยเป็นอะไรด้วยโคตรทนนี่คืออีกหนึ่งจุดครับที่ทำให้คะแนนเขาได้เยอะในแง่ของประกอบโดยรวมกลายเป็นว่า iQOO 13 5G คือสมาร์ทโฟนที่เล่นเกมดีที่สุดในปี 2024 นี้ ถัดไปครับเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนราคาถูกมีทั้งหมด 3 ตัว 1. Realme C75 ถ้าเน้นใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับ Realme C75 เนี่ยมีปัญหาหนึ่งก็คือแรมน้อยแรม3แรม4อะไรเงี้ยแต่ราคามัน 3,000 ไงผมก็เข้าใจได้ก็เลยถ้าเน้นราคาถูกแล้วเอาความทนมาด้วยก็เลยได้คะแนนเยอะสำหรับ Realme C75 นะครับแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะอันเนี้ยคือราคาถูกด้วยแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยคือ Redmi 14C เพราะว่า 1 ละดีไซน์สวย 2 ราคาถูก 3 แรมรอมแบตเตอรี่เยอะมากเยอะเกินราคาไปอีกที่สำคัญเลยคือผมได้มาในช่วงที่มันลดราคาครับลดราคาแล้วเนี่ยเหลือประมาณแบบ 3,000 หน่อยๆคุณมันแบบโหมันบ้าบอมากคุณไม่มีทางที่จะไปทำสมาร์ทโฟนแบบนี้เองแล้วขายด้วยราคานี้ได้มันเป็นไปไม่ได้ครับเขาบอกว่า Xiaomi เนี่ยมีกำไรต่อตัวเนี่ยประมาณเท่าไหร่ 2% ป่ะผมเชื่อนะเพราะว่าเห็นด้วยกูเชื่อเลยเผลอๆไม่ได้ด้วยซ้ำเหมือนกำไรอ่ะเหมือนแบบทำการกุศลนะขายราคาโรงงานอะไรเงี้ยคือแบบอย่างนั้นจริงๆครับราคาถูกสเปคดีเวอร์จอ120แรมรอมเท่าไหร่ตอนนั้นได้มาได้เป็นแรม6รอม128อ่ะคือแบบจริงไหมเนี่ยพี่มี256ด้วยนะเพิ่มตังค์นิดเดียวคือแบบฮะเอาจริงไหมเนี่ยพี่ 3-4 พันเนี่ยนะพี่ให้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกโอเคมันเป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่แบบว่าถ้าเป็นที่สุดของ budget phone เนี่ยมันต้องติดเข้ารอบแน่นอนแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ตัวที่ผมให้มาเป็นที่1อ่ะคือตัวที่ผมรู้สึกว่าถ้างบไม่ได้สูงมากมายนะแล้วคุณเน้นหลายๆอย่างอ่ะผมว่าตัวนี้จบตัวนั้นก็คือ Tecno Pova 6 Neo ตบเบอร์ ผมลองใช้งานมาแล้วผมรู้สึกผมชอบมากในเรื่องของตัวแบตแล้วก็ราคาที่ลดใน TikTok คือเวลาเราไปไลฟ์ใน TikTok เนี่ยนะครับตัวหนึ่งที่ผมชอบเอามาหยิบมาติดตะกร้าเล่นๆนะก็คือ Tecno Pova 6 Neo นี่แหละนะครับติดไม่ว่าไม่ค่อยขายให้ด้วยคือผมชอบบอกถ้าเพิ่มเงินไป6 Pro ก็ดีนะครับแต่ตะกร้าขึ้นไฟสุดคือ6 Neo เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะที่อื่นไม่รู้เขาขายยังไงนะแต่ในแอป TikTok ราคาจะถูกกว่าที่อื่นแบบบางทีหาร2อ่ะเหลือประมาณแบบ 4,000 เลย 4,000 หน่อยๆ 5,000 อะไรเงี้ยซึ่งถ้าราคานั้นนะครับคุณนึกสภาพนะคุณได้จอ120คุณได้จอใหญ่คุณได้แบต 7,000 มิลลิแอมคุณได้ fast charge คุณได้ดีไซน์ที่แบบอีก step หนึ่งแล้วของสมาร์ทโฟนอ่ะและ CPU ไม่ไก่กาลาเล่ครับ Helio G99 แรงในระดับใช้งานทั่วไปได้เลยถัดไปก็จะเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟน Mid Range หรือว่าสมาร์ทโฟนราคาประมาณ 10,000 ถึง 20,000 นะครับที่สุดของสมาร์ทโฟน Mid Range ตัวแรกที่เข้ารอบนะก็คือ Realme 12 Pro Plus เข้ารอบมาด้วยหลายสาเหตุครับ 1 ในราคาหมื่นกลางๆ คุณได้ดีไซน์ที่สวยที่สุด ผมใช้คำนี้เลยนะ ดีไซน์สวยสุดละ 2 ในราคาหมื่นกลางๆ คุณได้เลนส์ periscope ตัวเดียวเลย 3 ในราคาหมื่นกลางๆ คุณได้แรมที่เยอะแล้วก็ storage ที่เยอะที่สุด โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินทำให้ Realme 12 Pro Plus ได้คะแนนตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะ ตัวที่2ครับที่ได้เข้ารอบเหมือนกันแล้วก็เกือบจะชนะก็คือ Honor 200 Pro 200 Pro เนี่ยเป็นตัวที่ผมเอามาเล่นกล้องแล้วแบบผมว้าวมาก ความรู้สึกของผมคือมันไม่ใช่กล้องของสมาร์ทโฟน mid range แล้วอะ Honor 200 Pro เนี่ยกล้องต้องไปเทียบกับ S24 Ultra หรือ 15 Pro Max คือวันที่เขาเปิดตัวเนี่ย 16 Pro Max ยังไม่ออก แล้วผมไปถ่ายรูปเทียบมา แล้วแบบตอนแรกอะผมหยิบไปคือ 15 เพราะว่าจะเทียบแค่นั้นใช่ไหมครับ ถ่ายไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง วกกลับมาออฟฟิศมาเอา 15 Pro Max ไป เพราะ 15 มันสู้ไม่ได้เลย กล้องมันโหดขนาดไหนคุณจินตนาการเองแล้วว่ากันว่าตัวมันเนี่ยราคาแค่ 20,000 เอามือถือราคา 30,000 ไปเทียบอะ30,000ร้องไห้อะต้องกลับมาเอา 40,000 50,000 ไปเทียบอะคุณคิดดูแล้วแบบโอ้โหกล้องมึงจะโหดไปไหนกันพี่ แต่ mid-range ที่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยผมแล้วก็ทีมงานลงความเห็นกันแล้วแหละว่าสุดจริงอะไรจริงนะจ๊ะจริงจ้า vivo V40 คือที่สุดของสมาร์ทโฟน mid-range ในปีนี้ครับผม จำนวนเลนส์กล้องเนี่ยให้มาไม่ได้เยอะนะ ผมบอกก่อนนะ เลนส์กล้องเนี่ยให้มาแค่ 3 เลนส์แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ทั่วๆไปแบบซูมไกลแหละ แต่ว่าซูมแบบ 2x 3x อะไรเงี้ยเราใช้digital zoom ได้ V40 จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่คุ้มค่า เพราะอะไรไหมครับ เพราะราคาถูกกว่าทุกคนอย่างแรก อย่างที่ 2 V40 มีเลนส์ ZEISS มี bokeh เลนส์ ZEISS มาให้ อย่างที่ผมเล่าครับว่า bokeh เลนส์ ZEISS เนี่ยปกติแล้วจะมีให้เฉพาะกับตัว V40 Pro หรือ X100 Pro หรือ X200 Pro กัน V40 คือ V เริ่มต้นตัวแรกที่ได้มาแล้วดีด้วย ยังไม่พอ V40 ยังให้เรื่องของ IP rating ในแบบที่ตกกระจายมา มีทั้ง IP68 และ IP69 เพราะฉะนั้นตัวความแรงก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยนะครับ ความแรงของเขาเป็น Snapdragon 7 Gen 3 ซึ่งแรงพอที่จะเล่นเกมในแบบ 60 หรือ 90 ได้หลาย ๆ เกม นี่คือสาเหตุครับว่าทำไม vivo V40 ถึงกลายเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟน mid range ในปี 2024 นี้ครับผม ถัดไปนะครับรองสุดท้ายของวันนี้ที่สุดของ AI ในสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงว่ามันนอนมาอยู่แล้วแหละมันมีอยู่เจ้าเดียวครับที่ AI มันโหดๆแต่ว่าตัวอื่นถามว่าโหดไหมก็มีบ้าง แล้วก็เริ่มที่จะไล่ขึ้นมาแล้วหนึ่งที่เข้ารอบเลยนะ Oppo Find X8 Pro เหลือจะเชื่อครับ Oppo คือคนที่แบบว่าไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเนาะ AI เอาจริงในความรู้สึกเรา แต่คุณเชื่อไหมครับว่าในช่วงปลายปีที่เขาเปิดตัวมาเนี่ย AI สรุปข้อความ AI สรุปหน้าเว็บไซต์ AI สร้างรูปภาพ AI ลบบุคคล AI สำหรับการถอดการประชุม AI ช่วยในการแบบจดโน้ต หรือ AI อะไรก็ตามแต่ที่เราคิดว่าแบบ Oppo ไม่น่าจะมีอ่ะ Oppo มีหมด แล้วเมื่อก่อนใช้งานได้แค่ภาษาอังกฤษ ตอนนี้ภาษาไทยได้แล้วกำหนดการภาษาไทยของ Oppo เนี่ยควรจะเป็นปีหน้าด้วยซ้ำใช่ไหมครับ ไม่ครับ ปีนี้เลย เปิดตัวพร้อมกับ Find X8 Pro แล้วผมได้ใช้ AI ภาษาไทยมาครบเลย คือแบบโห Oppo เอาเรื่องว่ะ และพอใช้งานจริงครับ อย่าบอก AI ภาษาไทยของ Oppo โหดมาก ยิ่งเป็น AI ลบคนน่ะผมให้เป็นที่หนึ่งเลย ผมไม่เคยเจอ AI ลบคนของแบรนด์ไหนที่ไวแล้วก็ไว้ใจได้แล้วก็ดีเท่ากับ AI ของ Oppo จริง ๆ ชอบมากนะครับ แต่ก็ยังมีคนหนึ่งครับที่เป็นเจ้าแห่งต้นตำรับของ Android ที่แบบว่าAI เขาก็เก่งแหละ แต่ว่าไม่ค่อย friendly กับ user เท่าไหร่ต้องคลำหานิดนึง นั่นก็คือ Pixel 9 Pro AI โหดมาก AI ที่อยู่ใน Samsung หรือว่าแบรนด์อื่นๆอะไรเงี้ยครับ ส่วนใหญ่มักจะ based on มาจาก Google อย่างเช่นตัว Gemini ก็จะมีตัว Gemini ตัวเล็ก Gemini ตัวกลาง Gemini ตัวใหญ่อะไรเงี้ย ถ้าเป็น Pixel แล้วอ่ะเขาจะใส่ตัวใหญ่มาให้ แล้วก็การทำงานของ AI ก็จะไวขึ้น Circle to Search สรุปข้อความสรุปประชุมนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย AI คือเก่งแล้วก็ฉลาดมากนะครับ ยังไม่รวมถึง AI ในงานวิดีโอที่สามารถที่จะปรับแต่งเรื่องของเสียงได้ AI เรื่องของตัวรูปภาพที่สามารถ gen ภาพได้มันมากขึ้นละเอียดขึ้นดีขึ้น ซึ่งก็เลยให้มาเป็นที่ 2 ของปีนี้แล้วกัน แต่คนที่ได้ที่1อ่ะคือคนที่ใช้ของที่คนอื่นมีอยู่แล้ว ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด นั่นก็คือ Samsung Galaxy S24 Ultra เป็นที่ 1 ของ AI Phone ในปีนี้ครับผม ก็มันนอนมาคือ S24 Ultra เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนนิดนึงว่าเปิดมาเนี่ยคือฮือฮาละผมเชื่อลึกๆว่าคนที่ซื้อ Galaxy S24 Ultra ในปีนี้ไปเนี่ยส่วนหนึ่งนะไม่ใช่เพราะกล้องกล้องไม่ได้โหดมาก แต่โหดมากอย่างหนึ่งคือ AI แล้วเขาเปิดมาในช่วงต้นปีพอดี แล้วทุกคนยังงงอยู่กับ AI อยู่เลย ไม่มีใครตามทันเลยในช่วงต้นปี ผมบอกเลยว่าช่วงครึ่งปีแรกนะโนหนึ่งของ AI คือต้อง Samsung เป็นต้นตำรับเลยดีกว่า ที่ทำให้ทุกแบรนด์หันมาโฟกัสกับ AI มากขึ้น Samsung คือคนแรกหรือแบรนด์แรก โดยเฉพาะรุ่น S24 Ultra ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่า เฮ้ย AI มันช่วยเหลือชีวิตเราได้จริงว่ะ มันไม่ต้องอยู่ในแกลเลอรี่รูปภาพ ไม่ต้องแบบแต่งหน้าให้เราอัตโนมัติ แต่มันคือ AI ที่ prompt ข้อความให้เราได้ อยู่ในคีย์บอร์ด อยู่ในแกลเลอรี่ สร้างรูปภาพ เติมรูปภาพ แก้ภาพเบี้ยว เติมฉากหลัง ลบคนออก หรือ summary ข้อความช่วยเขียนอีเมล ช่วยแบบทำให้โน้ตเรามันดูง่ายขึ้น มีรูปภาพในแอปโน้ต หรือจะเป็น AI แปลภาษาที่สามารถที่จะแบบโหลดแพ็คออฟไลน์มาใส่ไว้ในเครื่องได้ เราไปเที่ยวญี่ปุ่นเราเปิดเลย แล้วมันแปลกันให้เลยเหมือนกับมีเครื่องแปลภาษาราคา 20,000 ให้เรา แต่แบบเราโหลดมาได้แบบเรื่อยๆ ไม่ต้องใช้เน็ตก็ได้อะไรเงี้ยคือมันแบบว้าและผมมีชีวิตรอดได้หลายครั้งในต่างประเทศเพราะ Galaxy AI ครับผมพูดแบบไม่อายเลยว่าแบบแม่งดีจริงนะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าปีเนี้ยผมให้ S24 Ultra ที่เป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนเน้น AI ครับผม และสุดท้ายครับของคลิปนี้ก็จะเป็นที่สุดของสมาร์ทโฟนเรือธงประจำปี 2024 นี้ผมบอกเลยนะครับว่านี่คือหัวข้อที่ผมเลือกยากที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะปีนี้โหดทุกตัว รุ่นนั้นคือ vivo X 200 Pro คือที่สุดของเรือธงในปี 2024 นี้ครับผม ผมเล่าก่อนทำไมถึงต้องเป็น vivo X 200 Pro คือตัวที่ผมไม่ได้ตั้งความหวังไว้มากตอนแรก ผมพูดตรงในฐานะคนที่ใช้ X 100 Pro แล้วก็ X 100 Ultra อยู่ ความรู้สึกผมตอนแรกที่เห็นสเปคอะแพ้ X 100 Ultra ชนะ X 100 Pro ติดเดียว ผมอะไม่ชอบตั้งแต่แรกเห็นสเปค ผมเลยตั้งกำแพงของผมไว้สูงมาก ว่าแบบผมไม่เอาตัวนี้แน่นอน เป็นที่ 1 ของปีนี้ไม่มีทาง ผมพูดเลย แต่พอได้สัมผัสเขาจริงครับ ตั้งแต่วันแรกเลยที่ผมแบบได้เครื่อง demo มานะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ดูคลิป 1 วันหลังใช้งาน X 200 Pro ผมไปแล้วนะครับ ผมเหมือนคนที่แบบว่าเหมือน Doctor Strange ที่โดนกดหัวแล้วแบบ ไม่ใช่แค่ผมที่รู้สึกอย่างนั้น น้องเจมที่เป็นตากล้องผมแล้วก็เป็น editor ให้กับแบงค์เกมจ๋าเนี่ยที่ไปงานเปิดตัวด้วยกันเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนที่ใช้ iPhone 16 Pro Max แล้วก็เป็นแฟนคลับของ iPhone มาตลอดชีวิตอะน้องเจมเหมือนผมเลย กลับมาพูดประโยชน์เดียวกัน พี่กล้องแม่งโหดว่ะพี่เจมส์เชี่ยกล้องแม่งโหดว่ะเจมและไม่ใช่แค่ผมครับทุกคนที่ไปในทริปนั้นน่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันไม่ใช่กล้องมือถืออีกแล้ว มันเป็นอีกหนึ่งเลเวลของกล้องสมาร์ทโฟนยังไม่พอครับอย่างที่บอกว่าผมตั้งกำแพงไว้สูงแล้วมันพอกระโดดข้ามมาได้เพราะรูปภาพเนี่ยเราเริ่มเปิดใจไปเรื่องวิดีโอต่อเพราะวิดีโอเป็นคนที่ไม่ได้เก่งวิดีโอคุณย้อนกลับไปดูรีวิวผมได้นะผมจะด่าวิดีโอเขาเกือบทุกคลิปเลยต่อให้เป็นเรือธงแต่ปีนี้เป็นปีแรกเลยที่ผมพูดได้อย่างสนิทใจว่าแบบทำงานได้และผมเอาไปทำงานมาแล้วจริงๆโดยการที่ผมถ่ายเป็นกล้อง insert อย่างเงี้ยผมถ่ายไปครึ่งคลิปแล้วผมค่อยบอกว่าเนี่ยที่คุณเห็นมาตั้งแต่ต้นนะ 4K แบบ log file นะผมใช้ X 200 Pro ถ่ายคุณผู้ชมมาพิมพ์ข้างล่างเลยแบบหูพี่จริงปะเนี่ยทำได้ยังไงวะไม่นึกไม่ออกเลยครับคือเอางี้ทุกอย่างที่ได้สัมผัสเขามันทำให้เราตื่นตะลึงตกใจปีนี้ผมต้องให้คุณจริงๆว่ะก็เลยกลายเป็นว่าปีนี้คือ X 200 Pro นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะมีคำตอบของตัวเองนะว่าที่สุดของสมาร์ทโฟน overall หรือเรือธงในปีนี้คุณจะให้ตัวไหน list ที่ผม list มาให้เนี่ยนะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็ทีมงานด้วยบางส่วนนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาเพราะนี่คือที่สุดสำหรับพวกเราในปี 2024 นี้แล้วก็ปีหน้าก็คาดหวังนะว่าเราจะได้มีมือถือดีๆออกมาให้เล่นกันอีกนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้คงจะให้ความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับก็ Happy New Year นะครับ 2024 ก็ขอให้จบไปด้วยความสุขสมบูรณ์นะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ของปี 2025 ด้วยความอิ่มเอมใจแล้วก็โชคดีมีชัยทุกคนนะครับใครเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับก็ได้ดูคลิปนี้เอาไว้เป็นเพื่อนคลายเหงานะครับคนที่อยู่บ้านไม่รู้จะไปไหนก็ได้ดูคลิปนี้ไว้แล้วก็เพลิดเพลินไปกับพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ support พวกเรานะครับทั้ง guzap ทั้ง Tump Yung ทั้งจงรักทั้งเกมจ๋านะครับแล้วก็ทั้งช่องทางอื่นทั้งแฟนเพจของพวกเราทั้ง TikTok ของพวกเราทั้ง Instagram ของเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับโอเคอยากดูคอนเทนต์ไหนต่อก็สามารถคอมเมนต์มาขอพวกเราไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับวันนี้ตั้มลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีชุบชุบ